สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ หรือว่าเหรียญวาระนะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ว่ามีราคาแพงไหม นักสะสมนิยมกันหรือเปล่า และผมรับซื้อไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้บอกไปนะครับ แต่ก่อนอื่นก็มาดูก่อนนะครับว่า เหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราสามารถได้พบเจออยู่นะครับ และก็หลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะครับ ที่เราสามารถได้พบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่ที่หายากหน่อยนะครับ ก็คือเหรียญ สอง บาทแล้วก็ ห้า บาทนะครับ ที่ในระบบหมุนเวียนนั้นแทบจะไม่เจอเลยนะครับ แต่ว่า ห้า บาทยังเจอนะครับ แต่ว่า สอง บาทนี้แทบจะไม่เจอเลยนะครับ ก็เลยทำให้ ถ้าเป็น สี่ชนิดราคานี้ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานไม่มีราคานะครับ สี่ชนิดราคานี้นะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท แล้วก็ สิบ บาทนะครับ นักสะสมไม่นิยมนะครับ และผมก็ไม่รับซื้อด้วยนะครับ ยกเว้นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี มีราคานะครับ แต่ว่าจะราคามากน้อยเพียงไหนก็ขึ้นอยู่กับการตกลงผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แต่มีราคานะครับ ถ้า สิบ บาท ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานไม่มีราคาเลยนะครับ สี่ชนิดราคานี้นะครับ แต่เหรียญ สอง บาทกับเหรียญ ห้า บาทนะครับ นี่คือเหรียญ สอง บาทนะครับ นี่คือเหรียญ ห้า บาทนะครับ ถือว่ามีราคาอยู่นะครับ ถือว่าขายได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถขายได้กับทุกคนนะครับ นักสะสมบางท่านก็รับซื้ออยู่นะครับ ผมเองก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ให้ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ห้า บาทผมก็ให้ หก บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ สอง บาทผมก็ให้ สาม บาทนะครับ เนี่ยผมจำกัดจำนวนด้วยนะครับ มิฉะนั้นแล้วหากใครมีนะครับ เป็น สาม ชนิดราคานี้นะครับ ผมรับซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าเหรียญ สิบ บาทนั้นต้องสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ ห้า บาทกับ สอง บาทนั้น รับทุกสภาพนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพผ่านการใช้งาน ถ้าเป็นเหรียญ ห้า บาทให้ หก บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ สอง บาทให้ สาม บาทนะครับ หากใครมีอยากจะแบ่งปันนะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่ชื่อคลิปนะครับ